มดข่าวพาเพลิน สวัสดีค่ะ รับฟังข่าวสดๆกับมดข่าวพาเพลินนะคะทุกคน นี่ไม่ใช่ณวัฒน์ที่มดดำรู้จัก มดดำคชาภาทนดูไม่ได้นะคะ หลังณวัฒน์ไลฟ์สติหลุด ลั่นนี่มันไม่ใช่พี่ณวัฒน์ที่เรารู้จัก จากกรณีที่พิธีกรชื่อดังณวัฒน์อิสรไกรศีลได้ออกมาไลฟ์เผยความจริงว่าตนเองไม่ได้ออกจากโรงพยาบาลแบบปกตินะคะ แต่เป็นคนที่หนีออกจากโรงพยาบาลมาเองตอนตี 4วันที่ 23 กรกฎาคม ซึ่งเจ้าตัวบอกว่าได้ถ่ายวิดีโอตอนหนีออกมาไว้หมดแล้วนะคะ ซึ่งที่หนีออกมาเพราะรู้ว่าโรงพยาบาลมีอะไรแปลกๆค่ะ และทราบมาว่ามีการแอบติดกล้องวงจรปิดพร้อมทั้งเผยคลิปเสียง ที่หลุดออกมานั้นว่าเป็นการละเมิดนะคะ แต่ว่าคลิปเสียงยังมีเวอร์ชั่นเต็มกว่านี้อีกค่ะ บอกว่าทำไมต้องแกล้งกัน อาการเขียนบอกว่าฝ้าลงปอดทั้งหมดเปลี่ยนเป็นยาให้เข้าทางเส้นนิ่งๆประมาณ 3 ชั่วโมงตลอดเวลา ผมรักษาโดยใช้พลาสมา มีหลักฐานเอกสารทุกอย่าง มีภาพหมด ผมแอบถ่ายภาพตลอดเวลา มีคนพยายามจะโทรมาตลอดเวลา ย้ำว่าอาการที่เป็นก็คือทำลายปอด ไม่ว่าใครแต่งเรื่องอย่างไรก็คืออาการของผม ผมมิได้ออกมาปกติ ผมหนีออกมา แชร์ไปที่ปิยเวชกระทรวงสาธารณสุข ผมรู้สึกมีพิรุธแปลกๆตลอด 2 วัน สุดท้ายมีอะไรแปลกๆออกมาเยอะมาก ผมยืนยันว่าผมถ่ายคลิปการหนีออกมาเก็บเอาไว้ และผมเองถูกแอบติดตั้งกล้องวงจรปิด ผมถ่ายเก็บเอาไว้หมด อีกทั้งการไลฟ์สดครั้งนี้ณวัฒน์เองยังได้เปิดศึกกับเอปารินานะคะ และกล่าวถึงนักการเมืองรายอื่นๆนับ10คนก็ว่าได้ค่ะ และล่าสุดนะคะพิธีกรฝีปากกล้าอย่างมดดำคชาภา ทนไม่ได้นะคะ หลังดูไลฟ์ของณวัฒน์สติหลุดค่ะ หลังออกจากโรงพยาบาล ลั่นไม่ใช่พี่ณวัฒน์ที่มดดำรู้จัก โดยมดดำคชาภานะคะ ได้รายงานข่าวล่าสุด ซึ่งเป็นประเด็นของณวัฒน์และช่วงหนึ่งในรายการมดดำคชาภา ก็ได้กล่าวว่าคุณณวัฒน์อิสรไกรศีล ถ้าในส่วนตัวมันไม่ใช่ณวัฒน์ที่มดดำรู้จักอะพี่ณวัฒน์จะเป็นคนที่สติสัมปชัญญะจะครบนะ แต่อันนี้ก็ไม่รู้ อันนี้ก็เป็นไปได้ เอาตรงๆนะ หัวเขามีแต่เรื่องงาน คือคุณณวัฒน์อิสรไกรศีลหัวเขาจะคิดแต่เรื่องงาน อย่างฉันคิดพูดเรื่องผู้ชาย แต่เขาไม่เคยสนใจ พี่ณวัฒน์ในหัวจะมีแต่เรื่องงานเท่านั้น และเป็นไปได้หรือเปล่าว่าเขาไปอยู่ในห้องแคบๆ แล้วเกิดความเครียด หรือว่าไอยารักษามันมีเอฟเฟกต์อะไรกับเขาหรือเปล่า ปกติพี่ณวัฒน์ไม่ได้เป็นคนแบบนี้ เพราะฉันเองรู้จักเขามากกว่า 20 ปี ขอขอบคุณข้อมูลจากสยามนิวค่ะ
ถ้าเพื่อนๆชอบคลิปนี้ฝากกดไลค์และกดกระดิ่งติดตามเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องมดข่าวพาเพลินด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ